ช่วงชีวิตของเรา ตั้งแต่เกิดมา จนกระทั่งเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เมื่อผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลย ชีวิตของเราย่างก้าวไปพร้อมกับกาลเวลา ที่นำความชรา และความเสื่อมมาเยือนทุกขณะจิต พวกเรานักสร้างบารมี ต้องให้ชีวิต ก้าวไปพร้อมกับการสร้างความดี เราจะต้องใช้เวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดนี้น่ะ สร้างบารมีให้เต็มที่ เพื่อทำสิ่งที่มีคุณค่าที่สุด ให้เกิดขึ้นต่อตัวของเราเองและชาวโลก ด้วยการประพฤติธรรม มีความปรารถนาดีอย่างแท้จริง ต่อเพื่อนมนุษย์ และหมั่นฝึกฝน อบรมตนเอง โดยการทำใจให้หยุดนิ่ง เพราะเวลาที่ใจหยุดนิ่ง เป็นเวลาที่ดีที่สุด ในชีวิตของเรา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในปฐมสาราณียสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สาราณียธรรมหกประการนี้ คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เข้าไปตั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ประกอบด้วยเมตตา ในเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลาย ทั้งต่อหน้าและลับหลัง แบ่งปันลาภทั้งหลาย ที่ประกอบด้วยธรรม ได้มาโดยธรรม แม้โดยที่สุดบิณฑบาต ย่อมบริโภค ร่วมกันกับเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลาย ผู้มีศีล ภิกษุเป็นผู้มีศีลไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่าง ไม่พร้อย เป็นไทย อันวิญญูชนสรรเสริญ อันตัณหาทิฏฐิ ไม่ยึดถือ เป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิ เสมอกันกับเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลาย ทั้งต่อหน้าและลับหลัง อันหนึ่ง ทิฏฐิอย่างใดอย่างหนึ่ง อันเป็นของประเสริฐ เป็นเครื่องนำสัตว์ออกจากทุกข์ ย่อมนำออก เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบ แก่ผู้กระทำทิฏฐิอันนั้นมีอยู่ ภิกษุ เป็นผู้ถึงความเสมอกันโดยทิฏฐิ ในทิฏฐิเห็นปานนั้น กับเพื่อนสหพรหมจารีทั้งหลาย ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ธรรมหกประการเหล่านี้แล เป็นที่ตั้งแห่งความให้ระลึกถึง เป็นเครื่อง กระทำให้เป็นที่รัก เป็นเครื่องกระทำให้เป็นที่เคารพ ย่อมเป็นไปเพื่อความสงเคราะห์ เพื่อความไม่วิวาท เพื่อความสามัคคี เพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน การบำเพ็ญสาราณียธรรม คือธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความ ให้ระลึกถึงกัน จะเป็นเหตุให้สังคมประเทศชาติ และคนทั้งหลายอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สาราณียธรรมหกประการนี้ หากใครก็ตามที่หมั่นบำเพ็ญ ต่อไปก็จะเป็นที่รักของคนรอบข้าง จะเดินทางใกล้ไกล ก็สะดวกปลอดภัย เพราะเทวดาคุ้มครองรักษา อยู่ที่ไหนใครก็รัก เมื่อจากไปเขาก็คิดถึง ก่อนที่จะกล่าวถึงความสำคัญ ของสาราณียธรรมทั้งหกข้อนี้ หลวงพ่อขอยกตัวอย่าง เกี่ยวกับผู้ที่บำเพ็ญ สาราณียธรรมจนครบบริบูรณ์ แล้วก็ได้ประสบผลดี ซึ่งมีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก มาเล่าเป็นตัวอย่าง ให้ลูกๆทุกคนได้รับฟังกันสักเรื่องก่อนนะจ๊ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า พระติสสเถระ เมื่อออกบวชเป็นพระภิกษุ ในบวรพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้รับฟังโอวาทจากพระอุปัชฌาย์แล้ว ก็ตั้งใจปฏิบัติธรรม อย่างเคร่งครัดเรื่อยมา เป็นพระที่สมบูรณ์ด้วยสิกขาสาม คือ มีศีลสมาธิปัญญา ที่บริสุทธิ์บริบูรณ์มาก ครั้นครบห้าพรรษาแล้ว ท่านก็ขอโอกาส ปลีกตัวไปบำเพ็ญ กรรมฐานอยู่ตามลำพังณที่ถ้ำแห่งหนึ่ง แม้ว่าจะอยู่องค์เดียว แต่ท่านก็มีจิต ประกอบไปด้วยเมตตา มันเจริญสาราณียธรรมอยู่เนืองๆ ไม่เคยขาดเลย วันหนึ่ง มีพระมหาเถระห้าสิบรูป ได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนท่านถึงที่พัก ก็ต้อนรับขับสู้ด้วยความยินดี ท่านบำเพ็ญอาคันตุกวัตร ซึ่งเป็นวัดสำหรับแขกผู้มาเยือน ได้อย่างดีเยี่ยม คอยจัดแจงน้ำดื่มน้ำใช้มาเตรียมไว้ แล้วก็กุลีกุจอ จัดหาสถานที่พัก ตามถ้ำต่างๆ อำนวยความสะดวกทุกอย่าง ให้พระอาคันตุกะได้อาศัยอยู่ อย่างสะดวกสบาย ในวันรุ่งขึ้น พระเถระทั้งห้าสิบรูป ได้ออกบิณฑบาตไปตามหมู่บ้าน แต่ก็ไม่ได้รับบิณฑบาต จากญาติโยมสักคนเลย เมื่อเห็นว่าสายแล้ว ก็พากันอุ้มบาตรเปล่ากลับที่พัก เมื่อกลับมาถึง พระติสสเถระก็ออกมารับบาตรจาก พระสังฆเถระ สังเกตเห็นว่าแต่ละองค์ ไม่ได้รับอาหารเลย แม้แต่ทัพพีเดียว จึงกราบเรียนว่า ขอให้พระเถระทุกรูป ได้นั่งรอในถ้ำนี้ก่อน กระผมขอโอกาส ออกไปบิณฑบาตมาถวายเอง พระสังฆเถระสงสัยว่า ภิกษุรูปเดียวเนี่ย จะสามารถบิณฑบาต เลี้ยงพระถึงห้าสิบรูปได้อย่างไรกัน จึงบอกพระติสสเถระว่า พวกเราน่ะมีกันถึงห้าสิบรูป อุตส่าห์แยกย้ายกันออกไปคนละทาง ก็ยังไม่เห็นใครจะมีจิตศรัทธานำมาใส่บาตรสักคนเลย แล้วท่านน่ะไปรูปเดียวเนี่ย จะมีญาติโยมที่ไหนมาตักบาตร อีกทั้งถึงแม้ ได้อาหารมาเต็มบาตร ก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงพระได้ทั้งหมด พระติสสเถระ ก็ตอบไปด้วยความถ่อมตนว่า ท่านขอรับ กระผมเป็นภิกษุประจำถิ่น พอที่จะบิณฑบาตมาได้ โดยไม่ลำบากจนเกินไป และด้วยบุญของพระเถรานุเถระทั้งหลาย จะทำให้ผม สามารถหาภัตตาหาร มาถวายได้ในวันนี้ ว่าแล้วก็ครองจีวร เดินถือบาตร มุ่งหน้าเข้าไปในหมู่บ้าน พร้อมกับตั้งกัลยาณจิตไปในเบื้องหน้า ให้ผู้มีบุญ ได้มาทำบุญกับภิกษุสงฆ์ ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ ด้วยอานิสงส์ที่ท่านบำเพ็ญ สาราณียธรรมมานาน ทำให้มหาอุบาสิกาผู้ใจบุญท่านหนึ่ง ซึ่งอาศัยอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน ที่พระเถระเข้าไปบิณฑบาต เกิดกุศลจิต ศรัทธาอย่างแรงกล้า อยากทำบุญเป็นสังฆทาน นางก็ได้จัดเตรียมน้ำนม และอาหารคอยพระเถระ พอพระเถระมาถึงประตูบ้าน ก็ถวายอาหารจนเต็มบาตร พระเถระรับแล้ว ก็นำอาหารกลับไปถวายพระอีกห้าสิบรูป ที่กำลังรอคอยอยู่ในถ้ำ พระติสสเถระ นำบิณฑบาต พร้อมด้วยข้าวปลาอาหาร ที่มหาอุบาสิกาจัดเตรียมเอาไว้ เข้าไปถวายพระเถระทั้งห้าสิบรูป กล่าวเชื้อเชิญให้ท่านฉันตามสบาย จากนั้น ก็ถวายอาหารจนพอแก่ความต้องการของพระเถระทุกรูป ส่วนตัวของท่าน ก็ฉันพอยังอัตภาพให้เป็นไปได้เท่านั้น เมื่อฉันเสร็จ พระสังฆเถระก็ถามพระติสสะว่า ท่านได้บรรลุ โลกุตรธรรมหรือยัง พระติสสะเถระก็ตอบว่า โลกุตรธรรมของท่านนั้นน่ะ ไม่มีหรอก ครั้นถูกถามต่อไปว่า ถ้าไม่เช่นนั้น ท่านคงได้ฌานกระมัง ท่านก็ตอบปฏิเสธเหมือนเดิม คำตอบของท่านก็ยิ่งทำให้ พระมหาเถระทั้งห้าสิบรูป เกิดความกังขาขึ้นมาในใจ กอบกับความอัศจรรย์ ในคุณธรรมของพระติสสเถระ จึงไต่ถามต่อไปว่า เมื่อไม่มีคุณวิเศษภายในอะไรเลย แล้วทำไมท่านถึงไม่ลำบาก ในอาหารบิณฑบาต และก็เป็นที่รักยิ่งนัก พระเถระก็ตอบว่า ท่านได้บำเพ็ญสาราณียธรรมมา ตั้งแต่ออกบวช เมื่อท่านบำเพ็ญได้ครบบริบูรณ์แล้ว แม้ถ้ามีภิกษุแสนรูปต้องการภัต ของที่อยู่ในบาตรก็ไม่หมดไป นี่ก็เป็นเพราะอานิสงส์ การบำเพ็ญสาราณียธรรมให้บริบูรณ์ เมื่อพระเถระทั้งห้าสิบรูปฟังแล้ว ต่างก็พากันอนุโมทนาสาธุการ ในคุณธรรมภายใน อันยอดเยี่ยมของท่าน ทั้งๆที่เป็นเพียงสมมุติสงฆ์ ยังไม่ได้บรรลุโลกุตตรธรรมขั้นสูง แต่กลับเป็นผู้ที่มีจิตใจ งดงามสูงส่ง มีข้อวัดปฏิบัติ ที่น่าเคารพเลื่อมใสยิ่งนัก เมื่อเรามหาเถระ พักอาศัยอยู่สามราตรี ก็ลาจากไปด้วยความประทับใจ เห็นไหมจ๊ะ ว่าอานิสงส์การบำเพ็ญ สาราณียธรรม เมื่อทำได้บริบูรณ์แล้ว จะเป็นผู้ที่มีโภคทรัพย์สมบัติ ตักไม่พร่องกันเลยทีเดียว เพราะด้วยอานุภาพของใจ ที่แผ่ขยายกว้างออกไปไม่มีประมาณนั้น จะส่งผลให้เราเน่ะ สำเร็จสมปรารถนา ในสิ่งที่ปรารถนาอย่างเป็นอัศจรรย์ เพราะฉะนั้น พวกเราทั้งหลาย ให้ใจตั้งมั่นเอาไว้ว่า เรา จะเข้าไปตั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมที่ประกอบไปด้วยเมตตา ต่อเพื่อนร่วมโลก และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งต่อหน้าและลับหลัง เราจะไม่หวงแหนสมบัติที่มีอยู่ จะขจัดความตระหนี่ออกจากใจ ด้วยการแบ่งปันสิ่งของที่ตัวเองมีแก่ผู้อื่น ให้ตั้งใจมั่นว่า จะหมั่นรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่างไม่ให้พร้อย และประการสุดท้ายคือ สัมมาทิฏฐิ หรือสัมมาปฏิบัติอะไร ที่เป็นไปเพื่อให้ได้ บรรลุมรรคผลนิพพาน เราก็ต้องหมั่นปฏิบัติ เพื่อให้ได้บรรลุธรรมนั้น หากทำได้อย่างนี้เนี่ย ก็จะทำให้ตัวของเราเอง เป็นที่รัก ที่เคารพ ของทั้งมนุษย์และเทวา เราจะได้รับการสงเคราะห์ สนับสนุนในทุกเรื่อง จะอยู่ร่วมกับผู้อื่น โดยปราศจากการทะเลาะวิวาท มีแต่ความสมัครสมานสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง จงทุกท่านเทอญ